เดี๋ยวตอนมาเอาก็ได้นี่คนต่อป้อรวมเลย
ครับ โอ้
นั่นนั่นนั่น
ไซโตอีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> ไซโตอีกแล้ว <laughs> โอ้ของผมกินกุ้งตายไซโตๆทั้งนั้น โอ้ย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 ติดกู้อีกแล้วครับผมเตรียมจะวิ่งเลย
เอาเตรียมเลย เอาเลย
อ๋อ โอ้ยเขาไซโตครับผม <laughs> โอ้ยโตมากครับผมตัวนี้น่าจะไซโลนะครับผม นี่ครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ผมจะออกไปตกปลาอีกเช่นเคยนะครับผมนี่วันนี้ปลาท่านพี่ฝันนะครับผมวันนี้ผมก็ปลากุ้งเป็นมา30 กว่าตัวนะครับผมแล้วก็ของพี่ก็ด้วยเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ให้นะครับผม ใครจะสั่งกุ้งเป็นใครที่ว่าอยู่สงขลานะครับผมไปซื้อกันได้ที่ สะพานเปรมนะครับผมของพี่ยังเนี่ยผมขึ้นเบอร์ไว้ คือตัว
เราไม่ต่ออะไรก็จะมองว่าหมอเลยใช่ไหม
อ๋อติดไม่ใช่ปลาทรายเดี๋ยวพี่ ขึ้นได้ อ๋อปลาทราย โอ้ปลาทรายไซโตครับผม นี่ ปลาทราย
ว่าแล้วนะ
ไซใหญ่ครับผม ท่านพี่ตะวันแล้ว มีติดครับผม ฮะ ไปดีๆเนอะ โอ้ มีลุ้นครับผมมีลุ้น โอ้ น่าจะไซส์สวยนะครับผม ไหนๆดูหน้าหน่อย
ว้าว
อ๋อ <laughs> ปลาอีกองครับผม น่าอยู่กันนะ อ๋อ ตะวัดอีกแล้วพี่ขวัญเรา <laughs> ลุ้น
อ้าว
เอาไหน หลุดอีกแล้ว
กุ้งเล็กตัวเลย
อ๋อรอบนี้กุ้งเป็นตะมานอีกแล้วครับผมของพี่ขวัญ อ๋อน่าจะไซส์สวย ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยเอาให้เห็นหน้านะรอบนี้
เนาะ มันมาละ เอา
ปลาเก๋าอ่ะ กุ้งเป็นนะครับผมกุ้งเป็นรอบนี้ ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย
กล้อง
อ๋อปลาเก๋าไหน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 ดูหน่อย นี่
ใสสวยใส
Okay.
ไซส์สวยครับผมไซส์
สวย
ขวดน้ำนะครับผม <laughs> กุ้งเป็นนะครับผมเนี่ยเป็นแต้มแรกครับผมกุ้งเป็น ไหนพี่ขวัญดูใหม่ดิ
นี่
ไซส์สวยครับผม โอเค ลงทุกกองเลยตัว ลงถึงกินเลย อ๋อ ปลาข้างลายครับผม นี่ครับผมปลาข้างลาย
Okay.
ใส่ตอด ลูกเงี้ยลูกเงี้ยเอามาอยู่นู้นวะนู้ กินอีกแล้วครับผมกินอีกแล้ว กุ้งเป็นอีกแล้วครับผม หมานจริงๆครับผม <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว รอลุ้นครับผมโอ้โหไซส์สวยไซส์สวยน่าจะสวยอยู่ อ๋อระวังระวัง ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย
หัว
หมานจริงๆครับผม อุ้ยอุ้ยระวังระวัง เอาวิ่งมาวิ่งมา อ๋อ ช้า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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวัง
ตาจ้องอยู่ตรงนู้น เลย เลย
อ๋อปั่นของผมเนี่ยนะ ปั่นของผมเนี่ยเอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อน เอาขึ้นมาก่อน อ๋อเตรียมสวิงเลย
เอาเตรียมเลย เอาเลย
อ๋อ โอ้ยเขาไซโตครับผม <laughs> โอ้ยโตมากครับผมตัวนี้น่าจะไซโลนะครับผม
นี่ครับ
นี่ครับผม โอ้ยสวิงทำงานแล้วครับผมวันนี้ซื้อมาหลายวัน <laughs> เพิ่งมาใช้วันนี้วันแรก โอ้ย เดี๋ยวให้ท่านพี่ โชว์อีกครั้งครับผม
นี่ครับ
เห็นหน้าคนตกหน่อยสิ
น่า โอเค
แหมโอเคนะครับผม
ย้อนแสง
ขอโทษนะครับผมย้อนแสงหน่อย อ๋อ เอาอีกแล้วครับผมของท่านพี่ ติดไหม โอ้ไม่ติด <laughs> หมานจริงๆของท่านพี่
อี
ของผมก็ติดนะครับผมแต่ของผมจะเป็นปลาเล็ก
เลยวัว
<laughs> ปลาทรายครับผมปลาทราย ไซส์สวยเลย
ต่อเลยต่อไป
ปลาทราย
ดู
ผมเอาปลาเล็กนะครับผมให้ท่านพี่เอาปลาโตนะครับผม <laughs> ติดไหม
อี
ของท่านพี่
ปลาทรายปลาทราย
ตวัดอีกแล้ว
ปลาทรายครับ
<laughs> เป็นคนที่ว่าทำบาปขึ้นมากครับผม
เป็นคนที่ว่าทำบาปขึ้นมากครับผม
โอ้ยดูติดดิ
โอ้โห
ใสสวยใสสวย ไหนดูไหนดูหน่อย
นี
ไม่ค่อยโชว์นะครับผม
่
<laughs> ยิง <laughs> ผ่านเลยผ่านเลย
กลืนแรกมาก็ไม่ใช่ลงซึกไรนะ
ใช่ไหม
เลย
อ๋อของผมไม่ใช่ปลาทรายแล้วครับผม ใส่ <laughs> โตโตครับผมโตไม่ใช่ปลาทรายนะ
เราลุ้นด้วย
อ๋อติดคู่ครับผม
โอ้ปลาทูปลาทู
นี่ก็เรามาหลังแต่เราติดคู่นะ นี่ก็เรามาหลังแต่เราติดคู่นะ นี่ครับผม
ห้าอย่างนะก็เบียดติดสองใต้นี้
ปลาจองมองครับผมไม่ใช่กระเบน
เออต้องมอง ยอมก็ไม่ยอม
เรามาหลังแต่เราติดคู่นะ
ไปก็ยาว
เอา กินอีกแล้ว
ลงขึ้นกินเลย
กินดีจริงๆของท่านพี่กุ้งเป็นอีกแล้วผมกุ้งเป็น
เอาไม่เดิน
น่าจะปลาเก๋านะครับผม ไหนดูหน่อยดูหน่อย ขึ้นมาขึ้นมา อ๋อ ไหนดูหน่อยดูหน่อยปลาเก๋าอีกแล้วครับผม
เดี๋ยวติดอันอยู่
ระวังระวังนางกุกเขานางกุกเขาเดี๋ยวคลื่นโยกแล้ว โอ้หมานจริงๆต้องยกให้เขาเลยวันนี้ <laughs> ไซส์สวยนะครับผมไซส์สวย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ ไหนพี่ก็ โอ้โอ้ ใจเย็นใจเย็นไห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 น ขอไปนะผมย้อนแสงไซส์สวยอีกแล้ว มันเลยนะแต่มัน อุ้ย อุ้ยของผม กินกุ้งตายครับผมได้ลุ้นครับผมได้ลุ้น <laughs> ไม่รู้ปลาอะไรนะครับผมลุ้นนะครับผมลุ้นอ๋อ เอาอีกแล้วครับผม
ต้องมามอง
<laughs> จ้องมองอีกแล้วครับผม <laughs> นี่ครับผมนี่ ใส่จานครับผมใส่จาน ท่านพี่เอาปลาเก๋าด้านหลังเอาจ้องมองนะครับผม สนุกเลยสนุกเลยวันนี้ กินเรา เอาติดอีกแล้วกุ้งเป็นไหม โอ้กุ้งเป็นอีกแล้ว ใช้สวิงไหม โอ้ยได้ลุ้นอีกแล้วได้ลุ้นอีกแล้ว ดูกลืนก็มาหนู เอาอีกแล้วผมเอาอีกแล้ว รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น ไหนดึงขึ้นมาก่อนดึงขึ้นมาก่อน ระวังระวัง อย่าขึ้นไปก่อนนะ เอาขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปนั่งกุกเก้าเลยกุกเก้าไปนั่งกุกเก้าอะ ได้ไหม รอลุ้นรอลุ้นแหมไหนดูหน่อย อังจออีกแล้วครับผม ไหนดูหน่อย อังจอไฟขวามือครับผม โอ้ยสวยสวย ของท่านพี่เขาไซโตๆทั้งนั้นนะครับผม <laughs>
เดี๋ยว ถึงเพราะว่าแต่เดียวตอนมาเอาไหนมีคนเอาหม้อเรียกเลย
ครับ โอ้
นั่นนั่นนั่น
ไซโตอีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> ไซโตอีกแล้ว โอ้ของผมกินกุ้งตายไซโตๆทั้งนั้น โอ้ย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 ติดกู้อีกแล้วครับผม
ตีแล้ว ไอ้เนี่ยเขา
นี่ครับผมติดคู่อีกแล้ว
ได้แต่กูอย่างเดียวเลย
<laughs> นี่ ปลาจงมองอีกแล้วแล้วก็ปลาก้างลาย
ตัวแรกก็ มีแต่จอมมองนะ
<laughs> ผมไม่น่าซื้อกุ้งเป็นมาเลยครับผม ไม่กินเลยกุ้งเป็นผม <laughs> โอ้ ติดอีกแล้วครับผมติดอีกแล้ว น่าจะไส้สวย ปลาไส้สวยอีกแล้วครับผม นี่ครับผม ปลาไส้ ครับ อ๋อ ท่านพี่ตะวัดอีกแล้ว
ตาย
<laughs>
ตาย
น่าจะปลาทรายนะครับผม นี่ ไซส์กิโล200 <laughs> เฟียวตัวนั้นกัน กุ้งเป็นครับผมกุ้งเป็นตะมานเลยครับผม โอ้ เอาจอครับผมเอาจอ โอ้ นี่ครับผม โอ้ย ใส่ฝ่ามือครับผม นี่ครับผม อ๋อท่านพี่ได้อีกแล้วครับผม ไหนดูหน่อย ปลาทราย สำหรับผลงานวันนี้นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้ครับผมนี่ครับผม ปลาจงมองก็ได้5ตัว ปลาทรายไซส์สวยๆนะครับผมปลาจอ และปลาเก๋านี่น่าจะ ไซส์เกือบโลได้หรือว่าโลนะครับผม นี่ครับผม วันนี้ก็ถือว่าใช้ได้พอได้แกงครับผมตกกัน2คนวันนี้มากับพี่ฝันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปตกแถวไหนอีกก็คอยติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ